ถ้าไล่จากนรกมาเนี่ยก็ พระองค์ เปรียบเทียบอายุของนรก ที่ภิกขุถามว่านานกี่ปีพระศาสดาบอกว่า ตอบเป็นปีไม่ได้นะ เพราะมันนานมาก ก็เลยตรัสบอกภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนเกวียนบรรทุกงา ของชาวโกศลมีอัตรายี่สิบขาลี เมื่อล่วงไปทุกแสนปีบุรุษพึงหยิบเมล็ดงาออก จากเกวียนนั้นหนึ่งเมล็ด ภิกขุทั้งหลายเกวียนที่บรรทุกงาของชาวโกศลมีอัตรายี่สิบขารีนั้น จะพึงถึงความสิ้นไปหมดไปโดยลำดับ นี้ยังเร็วเสียกว่า หนึ่งส่วนอัพพุทธนรกยังไม่พึงถึงความสิ้นไปหมดไปได้เลย อันนี้เป็น อายุของนรก ที่ตื้นที่สุดตรงนี้ คืออัพพุทธนรก แล้วถ้าลึกลงไปก็จะเป็นยี่สิบเท่า ยี่สิบเท่าไปเรื่อยๆ จนถึงปัทุมนรกนะ อีกพระสูตรหนึ่งเป็นเรื่องของครุฑ ครุฑก็มีกำเนิดสี่เหมือนกันเกิดในไข่เกิดในครรภ์เกิดในของเปลือกตม ผุดขึ้นมาเป็นตัว คือโอปปาติกะ ครุฑที่เป็นอัณฑชะย่อมนำนาคที่เป็นอัณฑชะไปได้นำนาคที่เป็นชลาภุชะสังเสทชะ และโอปปาติกะไม่ได้ แสดงว่าระบบการเกิด ของชลาพุชะสังเสทชะและก็โอปปาติกะเนี่ย นะ เหมือน เหมือนจะสูงกว่านะ ก็เลย เลยครุฑจะนำนาค นะปกติถ้าในกำเนิดเดียวกันครุฑก็จะนำนาคนั้นไปได้แต่พอในกำเนิดที่ต่างกัน ครุฑก็จะนำนาคที่มีกำเนิดต่างกันไปไม่ได้ นะ แต่ครุฑที่เป็นโอปปาติกะเนี่ย ย่อมนำนาคที่เป็นอัณฑชะชลาภุชะสังเสทชะและโอปปาติกะไปได้ ตัวโอปปาติกะนี่ก็ ดูจะมี อำนาจมากที่สุดในบรรดาครุฑทั้งหลาย แล้วก็นำนาค ในทุกระบบการเกิดไปได้ พวกนาคนี่เป็นเดรัจฉาน พระศาสดาบอกว่าพวกเจ้าเป็นนาคมีความไม่งอกงามในธรรมวินัยนี้เป็นธรรมดา ไปเถิดนาคเจ้าจงไปรักษาอุโบสถ ในวันที่สิบสี่ สิบห้าและ ที่แปดแห่งปัก นั่นแหละด้วยวิธีนี้เจ้าจะพ้นกำเนิดนาค และจะกลับได้อัตภาพเป็นมนุษย์เร็วพลัน ภิกขุทั้งหลายอนุปสัมบันคือสัตว์เดรัจฉาน ไม่พึงให้อุปสมบทที่อุปสมบทแล้วต้องให้สึกเสีย อนุปสัมบันคือผู้ที่ไม่ใช่นักบวชอุปสัมบันคือนักบวชนะ อุปสัมบันหรือที่เรียกว่าอุปสมบทนะ อย่างนี้เราก็จะเห็นอีกว่า ตัวอุโบสถแปดประการเป็นเหตุให้ได้อัตภาพเป็นมนุษย์เร็วขึ้น นะ ดังนั้นถ้าใครอยากรักษาอัตภาพเป็นมนุษย์น่าจะ หมั่นรักษาอุโบสถแปดประการ นะ ในทุก สิบสี่ สิบห้าและ แปดค่ำแห่งปักนะอืม พวกเทวดาภิกขุทั้งหลายพวกเทวดาชื่อว่า มโนปโทสิกะมีอยู่ พวกนั้นมักเพ่งโทษกันและกันเกินควร เมื่อมัวเพ่งโทษกัน เกินควรย่อมคิดมุ่งร้ายกันและกัน เมื่อต่างคิดมุ่งร้ายกันและกันจึงลำบากกายลำบากใจ และพากันจุติจากชั้นนั้น ก็จะ ตายจากชั้นนั้นลงมานะ เพราะความคิดมุ่งร้ายทำลายกัน นะอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนกัน นะ เป็นเหตุให้ตกสวรรค์นะ เทวดาก็ ตายจากชั้นของตัวเองเพราะการคิดมุ่งร้ายกัน ภิกขุทั้งหลายพวกเทวดาชื่อว่าขิตตาปโทสิกะมีอยู่ พวกนั้นพากันหมกมุ่นอยู่แต่ในความรื่นรมคือการสวนเส และการเล่นหัวจนเกินเวลา เมื่อพวกนั้นพากันหมกมุ่นอยู่แต่ในความรื่นรม คือการสวนเสและการเล่นหัวจนเกินเวลาสติ ก็ย่อมหลงลืม เพราะสติหลงลืมจึงพากันจุติจากชั้นนั้น สนุกเกินก็ เป็นเหตุให้ขาดสติและตายลงมาจากสวรรค์ในชั้นนั้นๆนะ ก็เป็นเครื่องเตือนใจมนุษย์ก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ เป็นเหตุให้ขาดสติ นะสมัยใดอริยสาวกทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะไม่ได้เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบัน เข้าถึงอยู่สมัยนั้นอริยสาวก เปรียบเหมือนปาริฉัตตะกะพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์บานเต็มที่ สมัยนั้นภุมมเทวดา ย่อมประกาศให้ได้ยินว่าท่านรูปนี้มีชื่ออย่างนี้ เป็นสัทธิวิหาริกของท่านชื่อนี้ ออกจากบ้านหรือนิคมชื่อโน้น บวชเป็นบรรพชิตกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ เทวดาชั้นจาตุมหาราชฟังเสียงแห่งภุมมเทวดา เทวดาชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานรดี ชั้นปรนิมมิตวสวัตตีเทวดาชั้นพรหม ฟังเสียงแห่งเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตีแล้วย่อมประกาศให้ได้ยินว่า ท่านรูปนี้มีชื่ออย่างนี้เป็นสัทธิวิหาริกของท่านผู้นี้ออกจากบ้าน หรือนิคมชื่อโน้นบวชเป็นบรรพชิตกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในปัจจุบัน เข้าถึงอยู่ โดยเหตุนี้เสียงก็ระบือไปตลอดพรหมโลกชั่วขณะ ชั่วขณะนั้นชั่วครู่นั้นอานุภาพของพระขีณาสพเป็นอย่างนี้ อีกพระสูตรหนึ่งเป็น นะในผังภพภูมิจะเป็นพระสูตรเกี่ยวกับ เรื่องที่นางมิคสาลา กล่าวแย้งพระศาสดา ว่า คนสร้างเหตุปัจจัยต่างกันแล้วจะไปเกิดในที่เดียวกันได้อย่างไร นะ แต่พระอานนท์ก็ยืนยันว่าพระศาสดากล่าวเช่นนั้น เขาบอกบิดาฉันชื่อปุราณะเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ประพฤติห่างไกลงดเว้นจากเมถุนอันเป็นธรรมของชาวบ้านท่านกระทำกาละแล้ว พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ว่าเป็นสกทาคามี เข้าถึงหมู่เทวดาชั้นดุสิต นี่เป็นตัวอย่างอันหนึ่งของ สกทาคามีบุคคลเข้าถึงหมู่เทวดาชั้นดุสิต บุรุษชื่ออิสิทัตตะผู้เป็นที่รักของบิดาของฉัน เป็นผู้ไม่ประพฤติพรหมจรรย์ แต่ยินดีด้วยภรรยาของตนเมื่อเขากระทำกาละแล้ว พระผู้มีพระภาคก็ทรงพยากรณ์ว่า เป็นสกทาคามีบุคคลเข้าถึงหมู่เทวดาชั้นดุสิต ท่านพระอานนท์กล่าวว่าน้องหญิง ก็ข้อนี้พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ไว้อย่างนั้นแหละ อันนี้ก็เป็น เหตุที่พระองค์ได้ตรัสบอกว่า พวกเธอทั้งหลายอย่าได้ชอบ ประมาณในบุคคลและอย่าได้ถือประมาณในบุคคลเพราะผู้ที่ถือประมาณในบุคคลย่อมทำลายคุณวิเศษของตนเอง เราหรือผู้ที่เหมือนเราเท่านั้นพึงถือประมาณในบุคคลได้นะ พระองค์ไม่ให้พวกเราทั้งหลายเนี่ย นะประมาณในบุคคลนะ แต่จะมีในระดับที่ เราพอประเมินได้ที่พระองค์ตรัสไว้ก็คือ พระองค์บอกว่าสัตบุรุษย่อมเห็นสัตบุรุษ อสัตบุรุษก็เห็นอสัตบุรุษนะ บอกคนพาลมีกรรมเป็นเครื่องหมายบัณฑิตก็มีกรรมเป็นเครื่องหมาย ถ้าคนพาลเนี่ยไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดเนี่ยใครเล่าจะรู้ว่าเขาเป็นคนพาล ดังนั้นการที่เขา ประพฤติ ผิด ศีลธรรมเนี่ยตรงเนี้ย จะเป็นตัวบ่งบอกถึงความเป็นคนพาลเขาซึ่งเป็นเหตุให้เรา มองเห็นได้นะ อันนี้คือในระดับแค่นี้นะ ละเอียดไปกว่านั้นก็พระเจ้าก็ไม่ให้ประเมินละ นะ พระองค์ตรัสว่ากามคุณห้าอย่างเหล่านี้ในอริยวินัยเรียกกันว่าโลก คำว่าโลกมีความหมายหลายนัยยะ นะโลกโลโกคือความมืดโลกคือขันธ์ห้านะ ขันธ์ห้านี้เรียกว่าโลกนะโลกคือกามคุณห้านะ นี่ต้องดูว่าพระศาสดา ตรัสใน แง่มุมใดนะ กับหนึ่งนานไหมนะ ภิกขุทั้งหลาย กับหนึ่งนานแลมิใช่ง่ายที่จะนับว่า กับนั้นว่าเท่านี้ปีเท่านั้นปี ร้อยปีพันปีหรือว่าแสนปี ภิกขุเหมือนอย่างว่าภูเขาหินลูกใหญ่ยาวโยชน์หนึ่งกว้างโยชน์หนึ่งสูงโยชน์หนึ่ง ไม่มีช่องไม่มีโพรงเป็นแท่งทึบ บุรุษพึงเอาผ้าแคว้นกาสีมาแล้วปัดภูเขานั้น หนึ่งร้อยปีต่อครั้ง ภูเขาหินลูกใหญ่นั้น พึงถึงการหมดไปสิ้นไปเพราะความพยายามนี้ ยังเร็วกว่าแล ส่วนกับหนึ่งนั้นยังไม่ถึงการหมดไปสิ้นไป นะ อันนี้ระยะเวลานานของหน่วยนับนะที่เรียกว่ากัป คนที่มาได้ยินได้ฟังคำตถาคตกับคนที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังนั้น ต่างกันยังไง นะ อันนี้ยังไม่ต้อง ยังไม่ต้องละกิเลสอะไรได้นะ ยังไม่พูดถึงการที่ศีลดีไม่ดี ละสังโยชน์อะไรได้ไม่ได้ยังละอะไรไม่ได้ยังทำอะไรไม่ได้เป็นปุถุชนแล้วได้มาสดับ ปุถุชนที่ได้มาสดับเนี่ย ถ้าเกิดทำสมาธิได้ แล้วดำรงอยู่ได้ในสมาธินั้น จนกระทั่งตายเนี่ย จะได้ไปเกิดเป็นเทวดา แต่จะเป็นเทวดาที่เป็นอริยบุคคลซึ่งจะปรินิพพานในภพนั้น แต่ถ้าคนที่ไม่ได้สดับ ถึงทำสมาธิได้ เลี้ยงสมาธิไว้ได้ก่อนตาย ก็ไปเป็นเทวดา นะ ในชั้นของสมาธินั้น แต่จะเป็นเทวดาที่เป็นปุถุชน ตายแล้วจากเทวดาก็ไปสู่นรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัย และอีกอันพระองค์บอกว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับเนี่ย ไม่อาจจะรู้เลยว่าจิตนี้เกิดดับ จะไม่มีทาง ถอนอัตวาทุปาทานได้นะอุปทานในความเป็นตัวตน เพราะสัตว์เนี่ยจะยึดสิ่งที่เรียกว่าจิตเนี่ยตลอดอยู่ตลอดเวลา จิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน นะ พระองค์ตรัสว่าปุถุชนดำรงอยู่ในชั้นนั้นตราบเท่าอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้ว ย่อมเข้าถึงนรกบ้างกำเนิดเดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้าง นี่คือพวกปุถุชนที่ทำสมาธิได้แล้วไปเกิดเป็นเทวดา ก็ยังอายุให้เป็นไปตามอายุขัยของเทวดานั้นแต่พอตายแล้ว จากเทวดาก็ไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาค ดำรงอยู่ในชั้นนั้นตราบเท่าตลอดอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมปรินิพพานในภพนั่นเอง นี้เป็นความผิดแปลกแตกต่างกันเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกัน เป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกันระหว่าง อริยสาวกผู้ได้สดับกับปุถุชนผู้มิได้สดับ ดังนั้นการได้สดับในคำตถาคตนั้นมีประโยชน์มาก ไม่ใช่เป็นการได้สดับในคำของปุถุชน คนทั่วๆไปธรรมดา พระองค์จึงตรัสในอนุตตริยะหกประการว่าเป็นการได้ฟังที่ประเสริฐ นะสวนานุตตริยะ การเห็นที่ประเสริฐการได้ฟังสิ่งที่ประเสริฐนะ การได้ศรัทธาที่ประเสริฐ นะลาภานุตตริยะนี่ นะ ได้ศรัทธาแล้วเขาก็จะเข้าไปศึกษา นะสิกขานุตตริยะเป็นการศึกษาที่ประเสริฐ เมื่อศึกษาแล้วเข้าใจแล้วก็ก็จะเข้าไปบำรุง นะ ก็เป็นปาริจริยานุตตริยะการบำรุงที่ประเสริฐ บำรุงแล้วก็จะตามระลึกถึง นะเป็นการตามระลึกถึงที่ประเสริฐคือตามระลึกถึงตถาคตหรือสาวกของตถาคต นะ นี่คือความต่างกันของคนที่ไม่เคยได้สดับในคำตถาคตเลย นะ ถึงแม้จะทำสมาธิได้ ได้ไปเกิดในเทวดาชั้นนั้นๆแต่ก็ยังเป็นเทวดาที่เป็นปุถุชนตายแล้วก็ไปสู่นรกกับเนรชานเปรตวิสัย นะ และเราจะเห็นว่าเทวดาที่ ปรินิพพานในภพต่างๆนั้นก็มีอยู่ตลอด นะ ก็ไม่ ไม่จำเป็น ว่าจะต้องอยู่ในชั้นสุทธาวาสเท่านั้นนะในชั้นอื่นก็มี นะ การที่บุคคลนั้น นะ ทำสมาธิได้แล้ว ตามเห็นการเกิดการดับ ของขันธ์ทั้งห้าในสมาธินั้นๆได้ผลอะไร พวกนี้จะไปเกิดเป็นเทวดา ในชั้นสุทธาวาสนะ ซึ่งเทวดาชั้นนี้ไม่เนื่องด้วยปุถุชนไม่มีปุถุชนไปเกิด นะ เราก็ดึงคำพระศาสดา ในประเด็นนี้ออกมานะ พระองค์ตรัสว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณอันใด มีอยู่ในธรรมนั้น เวลาทำสมาธิแต่ละขั้นได้เนี่ย ในแต่ละขั้นเนี่ยจะมีขันธ์ทั้งห้าเนี่ยทำงานอยู่ ถ้าในสมาธิในระดับอรูปก็เหลือขันธ์ทั้งสี่ ท่านตรัสว่า บุคคลนั้นพิจารณาเห็นธรรมนั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศรเป็นของทนได้ยากเป็นของเบียดเบียน เป็นของไม่เชื่อฟังเป็นของต้องแตกทำลายไปเป็นของว่างเปล่าเป็นของไม่ใช่ตน บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าสุทธาวาส หรืออีกพระสูตรหนึ่งท่านตรัสว่าเธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้น แล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุ ด้วยการกำหนดว่า นั่นสงบประงับนั่นปราณีตนั่นคือธรรมชาติเป็นที่สงบประงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหาเป็นความจางคลายเป็นความดับเป็นนิพพาน เธอดำรงอยู่ในธรรมนั้นย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะก็เป็นโอปปาติกะผู้ปรินิพพานในภพนั้น ไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดาภพนั้นคือภพไหนภพที่ตนเองทำสมาธิได้ นะ แล้วตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้าอยู่ ถ้าไม่สิ้นอาสวะ ก็จะลดลงมาเป็นโอปปาติกะ เกิดใน ชั้นนั้นอีกชั้นเดียวแล้วก็ปรินิพพาน นะ มีการไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดาเพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์มีในเบื้องต่ำห้าประการ และเพราะอำนาจแห่งธรรมราคะธรรมนันทินั้นนั้นนั่นเอง เหตุที่เขาปรินิพพานในภพนั้นไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์มีในเบื้องต่ำห้าประการ แต่ที่เขาต้องมาเป็นอย่างนี้เพราะอำนาจแห่งธรรมราคะธรรมนันทิ ธรรมราคะความพอใจธรรมนันทิคือความเพลิน เพลินและพอใจเป็นเหตุให้ เขา ต้องกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่ง นะ สารีบุตรอันหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้ละโอลัมภาคิยสังโยชน์ได้แล้ว ละสังโยชน์เบื้องต่ำได้เขาบรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะในปัจจุบัน เขาย่อมชอบใจธรรมนั้นปรารถนาธรรมนั้นและถึงความยินดีด้วยธรรมนั้น เขาดำรงอยู่ในธรรมนั้นน้อมใจไปในธรรมนั้นอยู่มากด้วยธรรมนั้นไม่เสื่อมจากธรรมนั้น เมื่อทำกาละ แม้จะทำกาละก็ยังไม่เสื่อมจากธรรมนั้นก็ยังชอบใจธรรมนั้น เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเหล่าเทวดาผู้เข้าถึงชั้น เนวสัญญานาสัญญายตนะภพ เขาจุติจากชั้นนั้นแล้วย่อมเป็นอนาคามี ไม่กลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ละโอลัมพาธิยสังโยชน์ไม่ได้ แต่บรรลุ เนวสัญญานาสัญญายตนะในปัจจุบัน เขาย่อมชอบใจธรรมนั้นปรารถนาธรรมนั้นและถึงความยินดีด้วยธรรมนั้น เขาดำรงอยู่ในธรรมนั้นน้อมใจไปในธรรมนั้นอยู่มากด้วยธรรมนั้น ไม่เสื่อมจากธรรมนั้นเมื่อทำกาละ เขาย่อมถึงความเป็นสหายของเหล่าเทวดา ผู้เข้าถึงเนวสัญญานาสัญญาจตนะภพ เขาจุติจากภพนั้นแล้วย่อมเป็นอาคามี กลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ ดังนั้นถ้ายังละสังโยชน์ห้าไม่ได้ แต่ได้สมาธิขั้นสูงเนี่ยถึงขนาดเนวสัญญานาสัญญาจตนะ แล้วดำรงอยู่ ใน ธรรมนั้นจนกระทั่งตายก็ไปเกิดเป็นเทวดา ในชั้นเนวสัญญานาสัญญาจตนะภพ แต่เมื่อตายคือจุติจากภพนั้นแล้วก็เป็นอาคามีคือ ก็ต้องกลับมาสู่สังสารวัฏ ไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยยังเป็นปุถุชนอยู่ จะเห็นว่าผู้เจ้าไม่เคยเอาสมาธิมาเป็นเครื่องวัดความเป็นอริยบุคคล และสมาธิถึงจะได้ขั้นสูงขนาดไหน ดำรงอยู่ได้นานขนาดไหนจวบจนกระทั่งตาย แต่ถ้ายังละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำไม่ได้ บุคคลนั้นก็ต้องกลับมาสู่สังสารวัฏ กลับมาสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยอยู่ดี นะ ดังนั้นภพที่สูงกว่าเรา ไม่ใช่ว่า เป็นเครื่องวัดว่าเขา ประเสริฐ ในฐานะความเป็นอริยะ ยังเป็นปุถุชนอยู่ นะเป็นจำนวนมาก ที่เป็นอริยะนั้นก็มีส่วนน้อย นะ ในส่วนที่เป็นอริยะประเด็นที่สำคัญคือเห็นการเกิดการดับ ดังนั้นการเห็นการเกิดดับนี่สำคัญมาก พระศาสดาที่ตรัสไว้เนี่ย ญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ด นั่นคือการเห็นการเกิดดับ สมุทัยกับนิโรธเกิดกับดับ ถ้าเรามุ่งเห็นประเด็นนี้เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน นะ ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เห็นความไม่เที่ยงจางคลายความดับไป นะ ใครเห็นตรงนี้นี้ได้ความเป็นอริยะ เพราะเป็นการเห็นอริยสัจสี่ ว่าเห็นว่าสรรพสิ่งไม่ว่าจะเป็นรูปและนามก็ตามมีการเกิดขึ้นและมีการดับไป นะ
ตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ